สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาอีกครั้งกับบ่นบาซ่านะครับ วันนี้กลับมา ใน อีกรูปแบบใหม่นะครับ ตอนนี้ก็มีภาพประกอบนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับรูปแบบการทำนะครับ เพื่อให้ เพื่อนๆได้ มีอรรถรสที่ดีมากขึ้นนะครับ ในการรับชมรับฟังคลิปของผมนะครับ ก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้ถึง 200 Subscribe แรกนะครับ ให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ตามช่องทางนี้เลยบ่นบาซ่านะครับ ตอนนี้ก็ผู้ติดตาม 135 คนแล้วนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ ดีมากขึ้นนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ วันนี้ topic ของเราเราก็มาลุยเกี่ยวกับเรื่องบรรยากาศนะครับ ในสโมสรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญา ตลาดซื้อขาย แล้วก็บรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับ ก็ มาพูดคุยกัน โอเค อันดับแรกนะครับ ก็อย่างที่ เห็นไปนะครับ ในรูปก็เป็นยาเมา เดี๋ยวผมเอารูปผมลงนิดนึง เป็น ลามินยาเมานะครับ ก็เปลี่ยนมาใส่เบอร์ 10 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ อันซูฟาติย้ายไปอยู่กับโมนาโกนะครับ เบอร์ 10 ของเราก็ว่างลง เป็นยาเมาที่ รับหน้าที่นะครับ แบก ความหวังของเรานะครับ กับตำนานเสื้อเบอร์ 10 แห่งความภาคภูมิใจของเราชาวบาร์เซโลนานะครับ ไว้บนบ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ มี หลายๆคนนะครับ อาจจะ กังวลหรือ คิดว่าอาจจะมี ความกดดันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่วนตัวผมนะครับ กับการใส่เบอร์ 10 ถ้าเรามาดูเกี่ยวกับเรื่อง 1 สภาพจิตใจ 2 potential ความสามารถ ความมุ่งมั่น ผมให้ ยาเมานะครับสำหรับ เสื้อเบอร์ 10 ผมมองว่าเขาเหมาะสมทุกประการนะครับ ที่จะสวมใส่แล้วก็แบกรับความกดดัน แบกรับ ทุกๆความหวังของเราชาวกูเล่นะครับ ก็หวังว่าน้องมันจะทำได้ดีนะครับ และก็ประสบความสำเร็จกับเสื้อแห่งตำนานตัวนี้นะครับ ก็เอาใจช่วยน้องมันนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอน ชูเสื้อนะครับ นี่ตอนเด็กก็เป็นวิดีโอ นี่ ตอนเด็กๆนะครับ นี่ตอนอยู่ที่ store ขายเสื้อนะครับ ที่ คัมนูนะครับ ก็เหมือนช่วงนี้มันมีข่าวมาด้วยนะครับว่าหลังจากที่เสื้อตัวนี้ถูกเสื้อเบอร์ 10 ตัวนี้ เปิดตัวอย่างเป็นทางการก็ยอดขายถล่มทลายนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนึงนะครับ ที่สโมสรจะทำเงินกับตรงนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ส่วนใครที่สนใจ เสื้ออะไรต่างๆ ก็ลอง จับจองซื้อหากันได้นะครับ ก็ปีนี้ส่วนตัวผมก็มองว่าก็ไม่ได้แย่มากนะครับ ก็สวยสวยดีนะครับ สวยอยู่ โอเค นี่ ตอนก่อนหน้านี้ก็เริ่มต้นปีชาบี้เอร์นันเดสปีได้แชมป์ ใส่เบอร์ 41 แล้วก็ปีต่อมาเป็น 27 แล้วก็ มาใส่ 19 แล้วก็ล่าสุดเป็นเบอร์ 10 นะครับ โคตรเท่ โอเค ยามาผ่านไป ก็เดี๋ยวต่อไปมาดูเกี่ยวกับเรื่อง บรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับ ก็หลายๆนักเตะหลายๆคนก็กลับมาฝึกซ้อมได้ ตามปกตินะครับ ไม่มีใครที่ยังบาดเจ็บอยู่ นะครับ ไม่มีแล้วนะครับ นอกจากว่าล่าสุดมันมีข่าวก็จะมีแค่สเตอร์เกนนะครับ ที่อาจจะ มีอาการเจ็บในช่วงที่ไปรับใช้ ทีมชาตินะครับ ก็ยังไม่ได้ร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อน ก็ต้องฟังหูไว้หูครับ เรื่องนี้ เพราะว่า บางที บางแหล่งข่าว บางสื่อก็บอกว่ามันอาจจะเกิดกรณีที่ว่าเป็นการที่บีบบังคับ เหมือนแบบ บังคับซึ่งกันและกัน สเตอร์เกนก็มองว่าแบบออกลูกประชดอะไรอย่างเงี้ย บางสำนักก็บอกว่าแบบบาซ่าก็บีบอะไรแบบนี้ครับ บางสำนักก็บอกว่าสเตอร์เกนเจ็บก็อันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หู นะครับสำหรับเรื่องราวของสเตอร์เกนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศกาบี้กับพ่อหมีนะครับ มาร์ติเนส นี่โคตรเท่ลายสัก นี่คู่จิ้น เฟรานตอเรสกับเปดี้นะครับ นี่ไปรับไปส่งกันด้วยนะสองคนนี้ นี่จิ้นกัน อันนี้เป็นราฟินญานะครับ ราฟินญา โพกหัวอย่างกับโรนัลดินโญ่อันนี้หัวหน้าครับ โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ เข้าแก๊งย้อมผมนะครับ ไอ้บอลเด้ ถ้าเป็นช่วงนี้นะครับ ก็นักเตะก็จะเป็นช่วงที่เรียกความฟิตนะครับ ในเรื่องของสมรรถภาพทางด้านร่างกายก็จะถูกเน้นเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องของเทคนิค แท็กติกเกี่ยวกับรูปแบบการเล่นช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ถูกเน้นย้ำ และก็ยังไม่ได้ถูกนำมาฝึกซ้อมมากมายขนาดนั้นนะครับ ก็ตามหลักแล้วก็ยังคงเป็นช่วงเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกความฟิต เสริมสร้างความแข็งแรง เสริมสร้างกล้ามเนื้อไปก่อน แล้วก็เรื่องของระบบพลังงาน ระบบหายใจพวกนี้ ก็จะถูก ฝึกซ้อมในช่วงต้นเซสชั่นแบบนี้แหละครับ ส่วนรูปแบบการเล่นก็อาจจะต้องรอหน่อยนะครับ รอหน่อย อีกสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อให้นักเตะของเราเรียกความฟิตกัน นี่ เป่า อันนี้ยาเมา ดูลูกยิง โค้งโค้ง ไหนดูซิ โอ้อันนี้ปัดไม่ทัน เรียบร้อย ต่อมานะครับ ในสิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์คือ อันนี้ โจนกาเซียนะครับ เพื่อนๆน่าจะได้เห็นเกี่ยวกับเรื่อง การฝึกซ้อมของเขา มันจะมีคลิปนี้นะครับที่ ถูกแชร์ออกมานะครับ จากทางสโมสรเป็นโจนกาเซีย ดูปฏิกิริยาของเขาครับ ดูนะ อันนี้ปั่นซ้าย มองน่าจะเป็นเบลเด้หรือไม่ก็ลาฟินยาไหม เท้าซ้าย ลูกนี้ สุดแขน เซฟได้ไม่เข้านะครับ ลูกนี้ ต้องบอกว่า สุดจริงๆ ลูกยากนะครับ แล้วมันจะมีอีกลูกหนึ่ง มีอีกลูกหนึ่ง มีอีกลูกหนึ่ง นี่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  ลูกนี้ยาเมา คอสข้ามมา เป็นใคร อันนี้ใคร มองไม่ค่อยชัด น่าจะเป็นดาวรุ่ง ผมไม่แน่ใจ ยิง ติดเซฟ โคตรโหด จะบอกว่า โจนกาเซียนะครับ ส่วนตัวผมชอบนะครับ ชอบมากด้วย ผมมองว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ปฏิกิริยาสูงมากนะครับ มีปฏิกิริยาในการเซฟลูกยากเนี่ยสูงมาก ผม เหมือนเคยทำคลิป เกี่ยวกับรูปแบบการเล่นเขาลงไปแล้ว ก็เพื่อนๆก็ลองย้อนไปดูก็ได้นะครับ ก็จะมีเรื่องนึงนะครับที่ผมยังอาจจะต้องรอดูนะครับว่าเขาจะทำได้ดีเหมือนที่ผมคาดหวังเอาไว้หรือเปล่า นั่นก็คือลูกการออกมาตัด ฟุตบอลที่เป็นลูกหลุดเดี่ยวอะไรพวกเนี้ย ก็ต้องรอดูจังหวะนั้น ส่วนการเซฟการอะไรผมว่าเขายอดเยี่ยมนะ จากที่ ดูคลิปนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเรียกความฟิต นักเตะที่ยัง ความฟิตยังไม่ถึงสมรรถภาพทางด้านร่างกายยังไม่เต็มร้อย ปฏิกิริยาอะไรพวกนี้อาจจะถูกส่งออกมาได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้น ในช่วงที่เขายัง ไม่ฟิตเต็มร้อยเขาแสดงศักยภาพได้ถึงขนาดนี้ผมว่า น่าลุ้นน่าเชียร์ครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยโอเค อันนี้ลาฟินยาโคตรเท่โพกหัว นึกว่าโรนัลดินโญ่ <laughs> อันนี้บอสนะครับฮันซิฟลิก นี่ฮันซิฟลิก ยืนคุม คาซาโดโอเค สำหรับวันนี้ก็พูดคุยกันประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้ ผู้ติดตามผม ทะลุ 200 คนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้มี ช่องทางในการพูดคุยกันเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่า จริงๆก็แฟน Barcelona ในเมืองไทยก็เยอะนะครับ ช่องใหญ่ๆของพี่ๆเขาก็เยอะนะครับ ก็ผมก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางเล็กๆนะครับ ที่ จะเป็น พื้นที่สำหรับแฟนๆ Barcelona ที่เราจะมาร่วมพูดคุยกัน ร่วมให้กำลังใจสโมสร และก็ร่วมเชียร์ทีมรักของเราไปพร้อมๆกัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะครับ กด Subscribe ผมด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ